เพลงข่อยเจ้าสองเฮาคู่กันนะครับลองทำนอง ครูมหานะครับนริศนินขันนะครับ ฮู้บ่ ว่าเจ้านั้นโน คือลมหายใจ เจ้าเป็นออกซิเจนให้หัวใจอ้ายเต้นอยู่ไหว หากขาดเจ้าหายใจเข้าก็สูบเอาแต่กาดคาร์บอนได คงสมัคร จนตายถ้าลมหายใจขาดออกซิเจนเจ้า ฮู้ บ่นอเจ้าว่าสองเฮา นั้นเกิดมาเป็นของคู่กัน เปรียบคือจังดวงตะวัน และดวงจันทร์ที่ส่องเป็นเงา หากขาดดวงอาทิตย์ ที่คอยส่องแสงในยามเช้า ยามกลางคืนก็คงเหงา จันทร์ก็เศร้าเพราะขาดเงา แสงส่อง คือจังอายกับน้อง ที่คอยส่องคอยมองส่งสายตา คอยปอบคอยเว้าคอยถามหา ว่าเจ้านั้นไปใส่น้อง คันบ่เห็น บ่หูว่า เจ้านั้นอยู่แม่นที่ใดมอง อายก็มอง อายก็เศร้าคือจันทร์ขาดเงา ในคืนเดือนมืด เจ้าอย่าใจจืด ใจดำหลายหูโตบ่ ว่าอายสิท้อ อายสิตายหายใจได้เพียงหืดหืด นับมือนับเว้นอายนี่เป็นคือจังคนหายใจฝืดฝืด ยามค่ำมืดมืดนอนหลับตาภาวะตื่นห้องหาเจ้า คือจังอายกับน้อง ที่คอยส่องคอยมองส่งสายตา คอยปอบคอยเบาคอยถามหาว่าเจ้านั้นไปใส่น้อง คันบ่เห็นบ่หูว่า เจ้านั้นอยู่แม่นที่ใดมอง อายก็มองอายก็เศร้าคือจันทร์ขาดเงา ในคืนเดือนมืด เจ้าอย่าใจจืด ใจดำหลายหูโตบ่ ว่าอายสิท้ออายสิตายหายใจได้เพียงฝืดฝืด นับมือนับเว้นอายนี่เป็นคือจังคนหายใจฝืดฝืด ยามค่ำมืดมืด นอนหลับตาภาวะตื่นห้องหา เจ้า